โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในรายการ Gamer KTV นะครับ เราอยู่ในเกม Minecraft PE Pocket Edition กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาตอนนี้เราก็อยู่ใน อาเจ <laughs> เราอยู่ในเซิร์ฟ Skywar นะครับผม โอเคโอ้ยเร็วๆโอเคครับ มาครับผม มาครับใครไม่เคยเกรงกลัวใครครับผมแต่ตายรัวๆครับ ไม่เคยเกรงกลัวใครครับผม โอเค มาแล้วมาแล้วจังหวะเนี้ย โอเคครับไปกลางครับผม เราต้องรีบไปกลางแล้วจังหวะนี้ เคยกลัวที่ไหนล่ะ เคยกลัวที่ไหน เดี๋ยวนะ โอ้โห ชุบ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  มีใครไหมไม่มีนะ โอเค มาแล้วครับ จากที่ไม่ได้เล่น skywars ไม่ได้เล่นบ้าอะไรผมเพิ่งเล่นนะ พูดผิด <laughs> จากที่ What เมื่อกี้ไม่ครับ เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้ผมวอร์มครับผม เมื่อกี้ผมวอร์มเมื่อกี้ผมวอร์ม เมื่อกี้ผม เดี๋ยวนะ ขอขึ้นหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมวอร์มนะครับอย่าไปคิดมากครับผม <laughs> อย่าไปคิดมากครับ แค่วอร์มเล็กๆน้อยๆ มันจะได้ไม่นี่ไง โอเคครับ ได้บล็อกมาเพิ่มเติม บล็อกเพิ่มเติม เช่นเดิมเพิ่มเติมคือใส่ไข่เจียวนะครับไม่ใช่แล้วโอเคครับผม ใครมาเกาะกูนี่มึงตายนะ อย่านะเว้ย โอ้ยดู ไอ้คนนั้นนะครับ ชุบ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 โอ้ยมันปาไม่ได้อ่ะ มันปาไม่ได้เดี๋ยว เฮ้ยชึบนั่นแหละนั่นแหละ จังซี่จังซี่เดี๋ยวนะ ภาษาอะไรกูเนี่ยโอเคครับโอ้ยมีใครอยู่ไม่มีนะโอเคครับ โอ้ เจ็ด เจ็ดเรียบร้อยกูได้แล้ว ได้กางเกงแล้ว เดี๋ยวนะ ได้กางเกงแล้วพอใจแล้วผมใครอยู่ฝั่งนู้นใครอยู่ฝั่งนู้นคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเปล่าคิดว่ากลัวเปล่าแน่เปล่าล่ะ คนจริงเขาไม่เล่นอย่างนี้ คนจริงเขาไม่เล่นอย่างนี้กัน มาดิไอ้นี่มันคนปลอมอ่ะมันไม่ใช่คนจริงครับไอเนี่ย <laughs> มันตุ๊ดครับผมไอเนี่ยอย่าไปยุ่งเลยครับ ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งตุ๊ดเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งตุ๊ดเท่าไหร่ <laughs> คนจริงเขามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูกลัว เสียวตกนี่แหละครับ มาปะล่ะวัดปะล่ะตัวเนี้ยวัดปะล่ะ อยากจะวัดก็บอกมาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอ้า อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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  มึงบั๊กแล้วไง บั๊กแล้วไง บั๊กเล่นกูแล้วไง เอาแล้วไงครับ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วผมมันต้องมีคนมาตีผมอะ เอ้ามันบั๊กอะเนี่ย โถ่เอ้ย เดี๋ยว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 ผม จะตายยังตายไม่ได้เลยอะดูดูดูมันฆ่ากันครับ ดูมันฆ่ากันครับ เอ้ย เดี๋ยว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 นะ ผมไปไหนไม่ได้อะเดี๋ยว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  กูจะแก้ไงดีวะเนี่ย มันต้องทุบบล็อกนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโกงไปแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห มาฆ่ากูเถอะ มาฆ่ากูเถอะนะครับ กูตายดีกว่าไม่ให้กูตายด้วยโอ้ย จะตายก็ตายไม่ได้เนาะ สู้สู้ โอเคผมตอนนี้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยเมื่อกี้แม่งบั๊กครับผมติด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 นะครับรู้จักเปล่า รู้จักเปล่าแม่งติดอ่ะมันติดอยู่ดีๆผมต่อไปต่อมาติดครับผม ติดบล็อกตัวเองครับผมตายตายกูยังตายไม่ได้เลยลองเอ่ยด้วยการออกจากเกมครับผม <laughs> ออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ครับ โอเคพร้อมแล้วผม พร้อมแล้วเว้ยเราต้องไปเอากล่องนู้นก่อนครับ เตรียมตัววิ่งเตรียมตัววิ่ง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 โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะเนี่ย ที่หนึ่งมาคลองแน่นอนถ้ามันไม่ติดบั๊กเองนะ ถ้ามันไม่ติดบั๊กเองนะที่หนึ่งแน่นอนครับผมบอกเลยบอกเลยบอกเลยครับผม โอเคครับมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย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 เราต้องไปเอาเกาะเราต้องไปเอาไอ้เกาะข้างก่อนนะครับ ไอ้เกาะข้างตัวดีเลยแหละ ตัวดีเลยแหละเจ้าบาเกาะกูเนี่ย เกาะเมียกินรู้จักเปล่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับโอเคมาแล้ว ของโคตรดีเลยประชดนะเนี่ย ประชดนะเนี่ย แม่งเกาะเหมือนเดิมเลยจะ ใส่เพื่อ ใส่เพื่อครับผม ชุบชุบชุบเอ้ยอย่าบักนะเว้ยอย่าบักอย่าบักนะเว้ยเดี๋ยวนะ มีธนูแต่ไม่มีลูกธนูครับผมอ่ะ เป็นเรื่องที่เฟี้ยว เออเยเออเยเอ้ยมีลูกธนูนี่หว่าแต่ไม่มีธนูพูดผิดพูดผิด มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้านายจ๋า ไอตัวข้างล่างมันกำลังจะต่อขึ้นมาหาผมนะครับ คิดว่ากลัวไงเอ้ยหมวกนี้ดีกว่าครับ มาครับมาครับ ไปกลางดีกว่าครับผมไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจอยากไปกลางมากกว่า อยากไปกลางมากกว่า จะไปทำไมล่ะตรงนู้นโถไปเพื่ออะไรครับตรงโน้นมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยตรงโน้นครับไปเพื่ออะไรครับไปเพื่ออะไรครับผม เฮ้ยจะถึงกลางแล้วจะถึงกลางแล้วมันยังไม่มีคนมากลางครับผมเพราะว่า มาก่อนได้ก่อนครับมันเป็นสุภาษิตคำพังเพยไทยครับผม มาก่อนได้ก่อน ไม่เสียเปรียบ <laughs> มาแล้ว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 แน่จริงมาดิใครอ่ะใครอ่ะโอ้โหไฟครับไฟครับ ไฟครับผมปาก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 ตีครับตีครับหัวแตกครับผมไอตัวนั้นก็อยู่เกาะอยู่ครับ กูมาทำอะไรตรงกลางวะเนี่ยเกาะ กล่องก็ไม่มีอ๋อมีโอ้โห โอ้โหเพื่ออะไรอ่ะ เกาะตรงกลาง เพื่ออะไรครับโอ้ยได้แค่นี้แหละ กล่องแม่งได้แค่นี้แหละครับ มันไม่มีอะไรมันได้แค่นี้แหละ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ ก็เพื่อชีวิตเรานะครับ เพื่อดาบอันหนึ่งที่ อุตส่าห์ได้มาด้วย แรงกายแรงใจของเรา แต่ก็ต้อง เอ้ยเกมนี้มันอะไรกันนี่โอเคโอเคมาแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปก่อนนั้นไหม เฮ้ยเฮ้ยมีคนมากลางมีคนมากลาง มีคนมากลางมีคนมากลาง มีคนมากลางครับ อะไรมึงเนี่ย <laughs> อะไรมึงเนี่ยจะมากลางก็ไม่มาจะไปเกาะกูแหละไม่ เร็วไปพันปีน้องเอาชิบหายแม่ง <laughs> แม่งตกลงไปตายอะไรวะไอ้ อะไรอ่ะตกลงไปตายอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไร เราไปเกาะนู้นไหมเราไปเกาะนู้นกัน ไปเกาะนู้นดีกว่าครับ มาครับผมมาครับ คิดว่ากลัวปะล่ะคิดว่ากลัวปะล่ะตัวเนี้ย ใครเคยกลัวผมเคยกลัวอะไรที่ไหนล่ะ โถ่เอ้ยอย่าให้มีธนูนะสอยแน่นอน สอยแน่นอนไอตัวนั้นอ่ะ ปีนไปเกาะคนอื่นอ่ะมึงโดนสอยแน่นอน สองตัวบุกในที่เดียวกันโคตรเท่เลยไอตัวนี้ ไอตัวนี้แม่งงงเลยเอ้ยเอ้าสองตัวบุกในที่เดียวกันโอ้โห โอ้โหไฟแล้วครับไฟแล้วผมไอ้นั้นตายครับผมมาซ้ำครับผมมาซ้ำครับ มาซ้ำครับผม มาซ้ำนะครับ <laughs> ผมมาซ้ำครับ มาซ้ำครับผมมาซ้ำชับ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  เอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่เห็นกูใช่ไหม เอ้า ตกใจนึกว่ามันตกนึกว่ามันตกจะได้มา PVP กันหน่อยมา PVP กันหน่อยมา PVP กันหน่อยมา คิดว่ากลัวที่ไหนเล่า กลัวที่ไหนเล่า กลัวที่ไหนเล่า กลัวที่ไหนเล่าเป็นไง เดี๋ยวแม่งยังไม่ตาย ลาก่อนเพื่อน เป็นไงเรา คนเทพเขาต้องเอาอย่างนี้เถอะ ตอนแรกผมนึกว่ามันตกแล้วนะแต่แม่งไม่ตกครับโอเค โอ๊ยกูจะวิ่งไปทางไหนวะเนี่ยโอเคครับขออีกสักรอบแล้วกัน <laughs> ติดใจครับผม คลิปไม่ถึง10นาที10นาทีเลยชิบหาย <laughs> ชิบหายโอเคมาแล้วครับ โอ้โหด่านนี้ชอบ เอาจริงผมชอบด่านนี้มากเพราะว่ามันมีแค่2ทีมนะครับผมอยู่ทีมสีแดงครับผมอ๋อมันมี3ทีม1 2 3แล้วก็ต้องไปเกาะกลางเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู ผมอยู่สีแดงนะครับตอนนี้ จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจ เชดมาแล้วครับมาแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวมันมีสีน้ำเงินมันมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินไหนซ่า สีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินเหรอมึงอะสีน้ำเงินเหรอ จะบวกว่าล่ะเดี๋ยว ขอโทษครับขอโทษเดี๋ยว มึงอย่า แม่ง ผมยังไม่มีของเลยอะดูดิ ยังไม่มีของเลยอะ อย่ามาทำเป็นห้าวโถเอ้ย ของไม่มีไปห้าวกับเขา <laughs> พอแม่งหยิบของเสร็จกูตายครับกูตายครับผม ดูดิ มึงห้าวเหรอ <laughs> มึงห้าวเหรอ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปนะครับก็ <laughs> หรือว่าจะเอาอีกสักตาดีวะไม่เอาแค่นี้พอแล้วกู ละอายใจตัวเองแล้ว <laughs> ละอายใจมาก แม่งชิบหายกูนี่อายเลยครับโอเคผมก็เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ มินิเกมหรือว่า map หรือว่า add-on อะไรต่างๆก็ส่งมาทางใต้คอมเมนต์หรือว่าไลน์ผมก็ได้นะครับโอเคผมเจอคลิปหน้า see you again next clip ครับผมจุ๊บๆก็อีด้วยแหละ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ